เราใส่ส่วนผสมในเครื่องปั่นนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง BB Channel นะครับ
ปิ้วปิ้ว ปิ้ว
วันนี้พวกเราก็จะมาทำกระทงขนมปังนะครับ ส่วนผสมก็มี
แป้งสาลี
น้ำเปล่า น้ำมัน ยีสต์ น้ำตาล เกลือ แล้วก็เรามีสีผสมอาหารด้วยนะครับ สีผสมอาหารนี่เป็นฟู้ดเกรดนะครับ สามารถกินได้ทั้งปลาทั้งคนนะครับ แล้วเราก็มีดอกไม้กับธูปเทียนนะครับ แต่กินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ
ใส่แป้ง
เริ่มจากใส่แป้งนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ
น้ำตาลใส่ทำไมครับ
เพื่อเป็นอาหารยีสต์นะครับ ใส่ยีสต์นะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ หลังจากพวกเราใส่ส่วนผสมในเครื่องปั่นนะครับ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะครับเปิดเครื่องเบาๆก็พอนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำกับน้ำมันเข้าไปนะครับ ค่อยๆเทนะครับ เร่งเครื่องได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาทาน้ำมันนะครับ ในกระมังนะครับ ทีนี้เราก็ได้ก้อนโดของเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปในกระมังกันนะครับ เพื่อทำให้มันเกิดการคลายตัวกันนะครับ พักไว้ 10-15 นาทีครับ เอาพลาสติกคลุมมันด้วยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกระดาษเป็นรูปกลีบดอกไม้ เพื่อตัดแป้งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แบบไว้ตัดแป้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่สีผสมอาหาร ในแป้งนะครับ แล้วเราก็จะใช้ที่นวดแป้งนะครับทำให้มันแบนๆนะครับ แล้วเราก็จะทาบกลีบดอกไม้กับแป้งนะครับ แล้วเราก็จะตัดนะครับ
เรามาแบ่งขึ้นกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะใช้สีน้ำเงินกันนะครับ ว้าว เอาขึ้นมาเยอะเลย ทีนี้เราก็ได้แป้งโมจิมาแล้วนะครับไอ้แป้งโด
เฮ้ยไม่ใช่ ไอจิโมจิ
ถูกแล้ว
โอเค ทีนี้เราก็จะมารีดนะครับ
รีบไม่ได้อีกตรงแล้ว
ทีนี้เราก็จะมาตัดเป็นลูกกลีบดอกไม้กันนะครับ เราจะต้องเอาส้อมมาจิ้มเพื่อทำให้มันเป็นลายนะครับ เวลาจุดๆนะครับ เศษที่เหลือจากการตัดกลีบนะครับ เราก็จะมาทำเป็นฐานกระทงนะครับ เราได้ฐานกันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่
เว้ย
เข้าไป
เว้ย
ในกะละมังแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ทาน้ำเพื่อให้มันติดกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเอาเข้าเตาอบกันนะครับ หลังจากที่เราอบกันเสร็จแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนตกแต่งนะครับเขียว
เออโอเคไหม
เอ้ยเฮียได้เทียนกับเทียน แฮ่
ตรงกลางตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงกลางปักลงไปเลยอ่ะสองอันเลย
โอเค ปักตรงกลาง
อย่าทะลุนะ
แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้กันนะครับ เดี๋ยวจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปมัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้างั้นเราสองคนขอไปเปลี่ยนชุดหล่อๆเตรียมไปลอยกระทงก่อนนะครับ
การลอยกระทงนะครับ สืบทอดมาตั้งแต่โบราณนะครับ ซึ่งจะตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกปี
การลอยกระทงเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราได้นำน้ำมาใช้กิน และได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำนะคะ
คลิปวันลอยกระทงก็จบแค่นี้แล้วนะครับ สนุกไหมครับเพื่อนๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง